นิยายเรื่องชายาของข้าคือนักล่าปีศาจตอนที่1ตั้งแต่การก่อนเมืองสวรรค์ถูกปีศาจครอบครองนับหลายหมื่นปีพวกศักดิเทพได้หลบหนีมาอยู่เมืองมนุษย์เหล่าเทพทั้งหลายพลังเริ่มเสื่อมและถดถอยกำลังลงเทพและมนุษย์ต่างก็มีสัมพันธ์ฤทธิ์มิตรไมตรีต่อกันและกันค่อยพึ่งพาอาศัยจนก่อเกิดความรักเหล่าเทพและมนุษย์มนุษย์บางคนมีพลังเหนือธรรมชาติบางคนมีพลังสายฟ้าบางก็มีพละกำลังมหาศาลแต่สุดท้ายเหล่าเทพทั้งที่เทก็ต้องสูญพงศพันธุ์ไปเพราะโลกของมนุษย์นั้นไม่ใช่ที่ของเหล่าทวยเทพทั้งหลายทิ้งไว้เพียงแค่ศิลาจารึกว่าแต่ก่อนนั้นในโลกมนุษย์เคยมีพวกเขาอยู่ณปัจจุบันจึงมีสำนักชื่อว่าสำนักคุณธรรมลูกครึ่งเผ่าเทพซึ่งรวบรวมเหล่ายอดฝีมือชั้นเนวนาไว้อย่างมากมายและการสอบเข้าสำนักนั้นยากมากๆต้องผ่านคุณสมบัติ8ประกาศได้ไก่คุณธรรมจิตเมตตาวาจาสุภาพมีไหวพริบ ร่างกายเข็มงอเรงอรอบรู้ตำราจงรักภักดีและสุดท้ายพลังวิเศษที่มีตั้งแต่กำเนิดหัวหน้าสำนักไม่เคยมีใครเห็นหน้าแม้กระทั่งชื่อก็ไม่มีใครรู้จักแต่บันทึกในสำนักมีประวัติว่าเป็นผู้หญิงผมสีดำสนิทดวงตาสีน้ำตาลผิวขาวดังหยกแต่ถูกปิดผนึกไว้ที่ทำน้ำเข็มงอฝั่งตะวันออกในบันนั้นกล่าวไว้ว่าเมื่อถึงเวลานางจะกลับมาและกวาดล้างเหล่าบรรดาปีศาจให้สิ้นซากณถ้ำน้ำเข็มงอซึ่งมีเวรยามอารักขาหนาแน่นอเพื่อป้องกันปีศาจไม่ให้บุกมาช่วงชิงเจ้าสำนักไปหากปีศาจได้ช่วงชิงสำเร็จและได้ดื่มเลือดเจ้าสำนักปีศาจตนนั้นก็จะเป็นอมตะและไม่มีใครหยุดปีศาจโลกมนุษย์จะต้องล่มสลายเป็นแน่ทันใดนั้นเองปีศาจก็ได้บุกมาเพื่อมาช่วงชิงเจ้าสำนักเหล่าครึ่งเทพมนุษย์ต่อสู้อย่างเต็มที่และสูญเสียกำลังพลอย่างมากมายแต่ปีศาจนั้นกำลังพลเหนือกว่าเพื่อความเป็นอมตะและก็จะกวาดล้างเหล่าครึ่งเทพมนุษย์ให้สิ้นซากส่วนที่เป็นมนุษย์ธรรมดาก็จะนำไปเป็นทาสและใช้งานจนกว่าจะตายสุดท้ายบรรดาเหล่าปีศาจได้ช่วงชิงเจ้าสำนักได้สำเร็จแต่ปีศาจอีกตนได้ทรยศหักหลังจึงเกิดการเย่งอชิงอีกครั้งหลังที่ต่อสู้กับมนุษย์ปีศาจตนนี้เป็นลูกครึ่งปีศาจและเทพแต่เขาอยากกับอยู่ฝ่ายมนุษย์แต่ช่วยเหลือมนุษย์นามของมีชื่อนามเฉินจิงผิงแต่เขาทำไม่สำเร็จเขาแพ้ให้กับปีศาจตนนั้นมีชื่อว่าเฉินจิงเหลียงถึงแม้เขาจะได้ร่างเจ้าสำนักไปแต่เขาก็ไม่สามารถดื่มเลือดได้ถ้าไม่มีจอกศักดิ์สิทธิ์ที่จะเพิ่มพลังให้กับเขาวิ่งจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ตกไปอยู่กับเฉินจิงผิงทั้งต่อสู้กันและสูญเสียกำพลไปจำนวนมากทั้งคู่จึงถอยทัพกลับเพื่อฟื้นฟูกำลังที่เสียและกลับมาแก้แค้นอีกครั้ง ณโลกปัจจุบันหญิงสาวที่กำลังบรรยายและนำเสนอนิยายของเธออยู่นั้นเพื่อจะได้เซ็นสัญญาและตีพิมพ์และจัดวางจำหน่ายแต่เธอก็ถูกปฏิเสธทุกครั้งเธอเสียใจมากๆแต่ไม่สามารถทำอะไรไปมากกว่านี้เธอแก้และแต่งอนิยายของเธอทั้งวันและทั้งคืนหนึ่งอาทิตย์เต็มจนกระทั่งเธอวูปอและสลบไปคุณแม่ของเธอด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาวจึงนำอาหารและเครื่องดื่มมาให้แต่เคาะประตูเท่าไรเธอก็ไม่ยอมเปิดประตูคุณแม่ดูท่าไม่ดีจึงโทรเรียกกู้ภัยจึงพบว่าเธอนอนสลบอยู่บนโต๊ะใบหน้าของหญิงสาวที่เน่บอนิยายที่เธอแต่งอเลือดกำดาวที่หยดอยู่ที่ปกนิยายเรื่องภรรยาของผมเป็นนักล่าปีศาจกู้ภัยนำเธอเขาส่งโรงพยาบาลทันทีคุณแม่ของเธอเป็นกังวลมากมืดเปดอด้านลูกสาวคนเดียวที่ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเธอเป็นเสาหลักของคอนอกครัวเลยก็ว่าได้แต่สิ่งที่เธอชอบที่สุดก็คืองานเขียนนิยายแม้ในหลายๆครั้งจะถูกตีกลับแต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้เธออยู่ในอาการโคม่าบกเห็นข่าวจึงเข้ามาเยี่ยมทันทีคุณแม่ที่เห็นบก.มาจึงยืนนิยายที่เธอแต่งงอจบให้และเขียนโน้ตไว้ว่านี้คือเรื่องที่ดีที่สุดของฉันฝากคุณพิจารณาด้วยบก.ได้อ่านและน้ำตาไหลมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เธอแต่งงอมาทั้งหมด ฉันจะรอเธอฟื้นกลับมาและมาเซ็นสัญญากับฉันนะ ส่วนนิยายที่เธอแต่งงอฉันจะตีพิมพ์เลยหลังจากนั้นหนังสือที่ตีพิมพ์ได้กระจายเข้าสู่ตลาดทันทีมีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมากยอดขายพุ่งกระฉูดแต่ข่าวร้ายผู้แต่งงอได้เสียชีวิตและหลังจากนิยายถูกตีพิมพ์ได้หนึ่งอาทิตย์คุณแม่ของเธอได้จัดพิธีกรรมและไว้อาลัยลูกสาวสุดที่รักที่จากไปเดลูกสาวสุดที่รักฟ้านฟ้านเสียงเรียกเบาๆท่านมหาเทพฟ้านฟ้านได้โปรดช่วยพวกเราด้วยบรรดาเหล่าทวยเทพในนิยายที่เธอแต่งงอให้ศูนย์พงศพัฒน์ฟ้านฟ้านตื่นลืมตาขึ้นมาก็พบว่าเธอได้เสียชีวิตแล้วเหล่าทวยเทพนำนิมิตในโลกปัจจุบันให้เธอพอเธอได้เห็นก็ดีใจมีผู้คนมากมายที่ชื่นชอบนิยายของเธอถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามและได้เห็นคุณแม่ที่เฝ้ามองรูปของเธออยู่ทุกๆวันด้วยความอาลัยที่ต้องจากกับคุณแม่แต่เธอก็ต้องเดินหน้าต่อไปเธอรับฟังคำขอของเหล่าทวยเทพว่าจะกอบกู้เหล่าพงพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เธอได้รับรู้ณโลกปัจจุบันแล้วเธอก็ทะลุมิติเข้ามาในนิยายของเธอที่เธอมีเพียง3ตัวเลือกเท่านั้นที่ใช้ในการเกิดใหม่ ตัวเลือกที่1ขอทานน้อยพลังลึกลับตัวเลือกที่2เทพธิดาครึ่งเผ่ามนุษย์ ตัวเลือกที่3เจ้าสำนักที่นอนเป็นผักพลังเหนือความคาดหมายเธอต้องตัดสินใจค้นคิดอยู่สักครู่หนึ่งเธอเลือกตัวเลือกที่3เจ้าสำนักที่นอนเป็นผักไม่ว่าอย่างไรก็ตามทั้ง3ตัวเลือกนี้เธอสามารถเปลี่ยนและสลับร่างหนึ่งคนต่อหนึ่งวันเท่านั้นนอกเสียจากว่าถ้าเธอกอบกู้เหล่าบรรดาเทพทั้งหมดทั้ง3ร่างจะร่วมเป็นหนึ่งคือร่างของเธอเองซึ่งคือร่างมหาเทพหลังจากนั้นวงแหวนเวทของเหล่าบรรดาเทพก็ได้นำทางเธอไปจุติเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะเจ้าค่ะ